ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนหน่อยนะครับ สงสารคนยากไร้หน่อยนะครับ
คุณชายคะ บีมจาก Powerpuff Girl Thailand ที่นัดเดทกับคุณชายนะคะ คุณชายคะ
เรียกผมเหรอครับ
ก็ใช่นะสิคะที่เรานัดเดทกันไงล่ะคะคุณชาย
อ๋อ ผมไม่ใช่คุณชายหรอกครับ ผมเป็นแค่คนขับรถ
อะไรนะ แกเป็นแค่คนขับรถ
ใช่ครับ
แล้วคุณชายไปไหน
ทำบุญทำทานด้วยนะครับ สงสารคนยากไร้ด้วยนะครับ
อ๋อ คุณชายอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวก็คงมา
เสียเวลาจริงๆเลยนัดไม่เป็นนัด นี่ถ้าไม่รวยนะฉันไม่มาให้เสียเกียรติหรอก คอยดูนะถ้าได้เป็นแฟนฉันจะหลอกให้หมดตัวเลย
โอ้ยนี่มันบีมแฟนเก่าแล้วนี่วะ ฐานไฟลุกเลย จ๊ะเอ๋ที่รัก
ไอ้วอ
ยืนทำอะไรอยู่เหรอบีม ไปเที่ยวกันไหมไหมไหม จะไปก็รีบไปไปไป ไปกับพี่แล้วสบาย
ไม่ไป หนอยทำเป็นใส่สูทมันก็ขับมอไซค์เหมือนเดิมเลยว่า ฉันจะไปกับเจ้าของรถคันนี้เท่านั้น
มอเตอร์ไซค์มันแค่เปลือกอะน้อง ถ้าแกะออกมา มันจะเจอนี่
เฮ้ย รถเก๋งนี่
ใช่ สนใจไปรับรถกับพี่ไหมน้อง พี่เอารถไปล้างอยู่
ได้ เดี๋ยวถ้าคุณชายมาบอกว่าฉันไปเข้าห้องน้ำนะ
ได้ครับ
เนี่ยน่ะเหรอ ผู้หญิงที่จะมานัดเดทกับเรา
ไปค่ะพี่วอแหวนสุดที่รักของบีม Security นี่พี่เป็นยามเหรอ
อ๋อ ไอโซเพื่อนพี่มันฝากซื้อ พี่ขัดมันไม่ได้ น้องบีมไม่เชื่อใจพี่เหรอ
อ๋อ เชื่อค่ะเชื่อ
ไปไปไป เกาะเอวพี่แน่ๆนะน้องบีม
กอดเลยได้เปล่า
ได้ อุ้ยแน่นไป ไปแล้วนะ
โอ๊ยพี่วอ
ทอดมันจ้า ถุงละ40 บาทเลยจ้า ทอดใหม่ๆเลยจ้า ทอดมันจ้า วันนี้ขายไม่ได้เลย เดี๋ยวลองไปขายที่โรงแรม LKT ดีกว่า ทอดมันไหมจ้าชุดละ40 บาทเลยจ้า ทอดมันไหมจ้าทอดใหม่ๆเลยจ้า
พี่วอมาร้านอาหารหรูแบบนี้ เราจะกินอะไรกันดี
พี่ว่าจะสั่ง
ทอดมันไหมจ้า
ทอดมัน
ทอดมันจ้า ทอดมันไหมจ้าชุดละ40 บาทเลยจ้าร้อนๆเลย เอาทอดมันไหมจ้า
ไม่เอา มันใช่เวลาทำมาหากินไหมเนี่ย คนเขาอุตส่าห์จะสวีทวีวี่กัน มาวุ่นวายวอแวร์ไม่เข้าเรื่อง ไป
ไปสิ
ผมขอโทษจริงๆครับคุณพ่อ ผมคิดว่าการนัดเดทครั้งนี้จะเจอผู้หญิงที่ดีนะครับ
ไม่เป็นไรลูก จำไว้นะ ผู้หญิงที่ดีอาจจะหายาก แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้ว จะต้องไม่แคล้วกันลูก
ครับคุณพ่อ ขอบคุณครับ
สู้ๆนะลูก
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เข้าไปแล้ว โดนไล่ออกมานะสิ ตอนนี้อยู่หลังโรงแรมเนี่ย ว่าจะไปขายที่ตลาดลำลูกกาต่อ ฮะ หลังตลาดก็เก็บเงินเหรอเนี่ย แล้วจะไปขายที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวติดค่าเช่าบ้านไว้ก่อนละกัน แค่นี้ก่อนนะเพื่อน
ทอดมันถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ40 บาทจ้ะ
พอดีเลย ผมเอาถุงหนึ่งครับ
นี่คุณ
ผมเป็นขอทานครับ แต่เงินที่เอามาซื้อ ผมไม่ได้ขโมยใครเข้ามานะครับ
ฉันไม่ได้ว่าอะไรค่ะ อ่ะ ฉันแถมให้
เอ้า แล้วแบบนี้คุณจะได้กำไรเหรอครับ
ฉันได้ความสุข คุณเอาไปเถอะ
ขอบคุณครับ อืม
เป็นไง อร่อยไหม น้ำจิ้มสูตรปออดเขาแดงเลยนะเนี่ย
อร่อยมาก แล้วทำไมเธอไม่เอาไปขายข้างในล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันเข้าไปขายข้างในแล้ว โดนลูกค้าผู้หญิงผู้ชายไล่ออกมา
ฮะ ไล่ออกมา
มีอะไรเหรอบีม
คนขับรถของคุณชายที่บีมนัดเดทเมื่อเช้านะสิ นี่นาย
ครับ
คุณชายจะมาทานอาหารในนี้เหรอ
ใช่ครับ เพราะโรงแรมนี้เป็นโรงแรมของคุณชายครับ
จริงเหรอ วอแวกลับไปก่อน
เอ้าบีมทำไมล่ะ
กลับไปก่อน
น้องบีมใจร้าย วอแวไปก็ได้
ไปเถอะนะ
เออ นี่แกขอทานเมื่อเช้าเนี่ย
นี่ เธอก็แม่ค้าขายทอดมันเมื่อเช้านี่
ใช่
นายใช่ไหม ที่เป็นคนไล่เขาออกจากโรงแรม ใช่ไหม
แล้วถ้าฉันบอกว่าใช่ แกจะทำไม
ฉัน ก็จะไล่แกออกไง
ฮะ
ฮะ ไล่ออก
ไล่ออก
แกจะไล่ฉันออกได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อแกเป็นรปภ.ประจำบริษัทของคุณพ่อฉัน ชื่อทัชพงศ์จำบทลืม รหัสประจำตัว 047 ฉันเช็คประวัติแกมาแล้ว แกชอบแต่งตัวหรูหลอกคน และวันนี้ แกก็เอารถของผู้จัดการคนใหม่ไปล้าง ที่ฉันพูดถูกต้องไหม คุณทัชพงศ์ จำบทลืม
ใช่จ้ะพ่อ ทำไมพ่อถึงรู้เลยจ๊ะ
หรือว่า
ใช่ครับ ท่านคือคุณชายจิรายุ เจ้าของรถหรูที่นัดเดทกับคุณในวันนี้ยังไงล่ะครับ
คุณชาย
โอ้แม่สวยแล้ว
หยุด ขอโทษด้วยนะครับ ผมมีคู่นัดเดทแล้ว คุณครับ จะรังเกียจไหมครับ ถ้าคุณ จะออกเดทกับผม
ค่ะ ไม่รังเกียจค่ะ
พี่วแวพี่วแวตื่นแล้วพี่วแวพี่วแว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน